สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายและวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มาสนุกคิดคณิตศาสตร์กันค่ะ เรื่องที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้เป็นเรื่องของการบวกลบเศษส่วนด้วยคอรนอค่ะ การบวกลบเศษส่วนนักเรียนได้เรียนมาแล้วในระดับชั้นที่ผ่านมานะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหม ถ้านักเรียนจำไม่ได้ หรือยังไม่มั่นใจ นักเรียนกลับมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการบวกลบเศษส่วนได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ นักเรียนคะ แล้วคอรนอหรือตัวคูณร่วมน้อยที่นักเรียนได้เรียนผ่านมา เกี่ยวข้องกับการบวกลบเศษส่วน หรือช่วยในการหาคำตอบในการบวกและลบเศษส่วนได้อย่างไร เรามาเรียนรู้กันค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีดังนี้ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเรียนรู้เรื่องการบวกลบเศษส่วนมาแล้วในชั้นเรียนที่ผ่านมานะคะ คราวนี้การบวกหรือการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องคอรนอที่เราเรียนผ่านมา ช่วยในการหาคำตอบในการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนต้องนำตัวส่วนทุกจำนวนมาหาคอรนอนะคะ สอง ทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยนำไปคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งเศษและส่วนค่ะ สาม เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนนำตัวเศษมาบวกหรือลบกันได้เลยค่ะ ตัวอย่าง หาผลลัพธ์ของ เก้าส่วนสิบสอง บวก เจ็ดส่วนสิบห้า นักเรียนต้องหาคอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า หาออกมาแล้ว คอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า คือ หกสิบ ดังนั้น นักเรียนต้องทำส่วนให้เท่ากับ หกสิบ นะคะ เก้าส่วนสิบสอง ส่วนเป็น สิบสอง จึงคูณด้วย ห้า ทั้งเศษและส่วน เจ็ดส่วนสิบห้า ส่วนเป็น สิบห้า จึงคูณด้วย สี่ ทั้งเศษและส่วน เพื่อให้ส่วนเท่ากับ หกสิบ เหมือนกันค่ะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว จึงนำตัวเศษไปบวกกัน สี่สิบห้า บวก ยี่สิบแปด ได้ เจ็ดสิบสาม เท่ากับ เจ็ดสิบสาม ส่วน หกสิบ ทำเป็นจำนวนคละ จึงได้เท่ากับ หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วน หกสิบ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ห้าส่วนแปด บวก สี่ส่วนหก นักเรียนต้องหาคอรนอของอะไรคะ ส่วนเป็นแปดและหกจึงหาคอรนอของแปดและหก ได้ออกมาแล้วคือ ยี่สิบสี่ ทำส่วนให้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ห้าส่วนแปด ส่วนเป็นแปด เราจึงคูณด้วยสาม สี่ส่วนหก ส่วนเป็นหก เราจึงคูณด้วยสี่ ได้เป็น สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ บวก สิบหกส่วนยี่สิบสี่ ส่วนเป็น ยี่สิบสี่ เท่ากันแล้ว นำตัวเศษไปบวกกัน ได้ สามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ เศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ ได้เท่ากับ หนึ่ง เศษเจ็ด ส่วนยี่สิบสี่ ค่ะ เก้าส่วนสิบ ลบเจ็ดส่วนสิบห้า มาดูโจทย์การลบบ้างนะคะ หลักการเดียวกัน ส่วนเป็นสิบและสิบห้า หาคอรนอของสิบและสิบห้า นักเรียนหาคอรนอออกมาแล้ว ได้คอรนอของสิบและสิบห้าคือ สามสิบ ทำส่วนให้เท่ากับ สามสิบ เก้าส่วนสิบ ส่วนเป็นสิบจึงคูณด้วยสาม เจ็ดส่วนสิบห้า ส่วนเป็นสิบห้า จึงคูณด้วยสอง เพื่อให้ส่วนเท่ากับ สามสิบ นะคะ คูณออกมาแล้วได้ ยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบ ลบกับ สิบสี่ส่วนสามสิบ นำเศษไปลบกัน ดังนั้น เหลือ สิบสามส่วนสามสิบ เป็นคำตอบได้เลยค่ะ สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ ลบหกส่วนสิบห้า ตัวส่วนไม่เท่ากัน ส่วนเป็น ยี่สิบสี่ และ สิบห้า ดังนั้น ต้องทำส่วนให้เท่ากัน โดยการหาคอรนอก่อนค่ะ หาคอรนอของ ยี่สิบสี่ และ สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำส่วน ยี่สิบสี่ และ สิบห้า ให้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิม โดยการคูณดังนี้ค่ะ จึงได้เป็น เจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบออกมาแล้ว เหลือ สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้ง สิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัดทอนได้ ใช้แม่สองนะคะ สิบสี่ หารสอง เหลือ เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ หารสอง เหลือ หกสิบ ไม่สามารถตัดทอนได้แล้ว ดังนั้นจึงตอบ เจ็ดส่วนหกสิบ ค่ะ คราวนี้นักเรียนลองดูตรงนี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างสถานการณ์นี้มาค่ะ มีน้ำผลไม้แต่ละชนิดดังนี้ น้ำผลไม้สีส้มมี หนึ่งส่วนหก ลิตร น้ำผลไม้สีม่วงมี สี่ส่วนเก้า ลิตร น้ำผลไม้สีเหลืองเห็นไหมคะ มี ห้าส่วนแปด ลิตร และน้ำผลไม้สีแดง สองส่วนหก ลิตร คุณครูอยากทราบว่า น้ำผลไม้สีส้มน้อยกว่าน้ำผลไม้สีเหลืองอยู่เท่าไร เมื่อกี้น้ำผลไม้สีส้มมีหนึ่งส่วนหกลิตร น้ำผลไม้สีเหลืองมีห้าส่วนแปดลิตร อยากรู้ว่าน้อยกว่ากันเท่าไหร่ ต้องเอาน้ำผลไม้ที่มากกว่า ลบด้วยผลน้ำผลไม้ที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ หาคอรนอ ของหนึ่งส่วนหก และห้าส่วนแปด ส่วนเป็นหกและแปด หาคอรนอของหกกับแปด ได้ยี่สิบสี่ ดังนั้น ห้าส่วนแปด ลบหนึ่งส่วนหก แปด คูณสาม จึงจะเท่ากับยี่สิบสี่ หก คูณสี่ จึงเท่ากับยี่สิบสี่ ได้เป็น สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ ลบสี่ส่วนยี่สิบสี่ คำตอบคือ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ ค่ะ น้ำผลไม้สีม่วงมีสี่ส่วนเก้าลิตร น้ำผลไม้สีแดงมีสองส่วนหกลิตร คุณครูอยากทราบว่าถ้านำน้ำผลไม้สีม่วงและน้ำผลไม้สีแดงรวมกัน จะรวมกันได้เท่าไหร่ รวมกันต้องเอาไปบวกใช่ไหมคะ แต่ก่อนจะบวก ตัวส่วนไม่เท่ากันเราจึงต้องหาคอรนอก่อน คอรนอของเก้าและหก คือสิบแปด ดังนั้นทำส่วนให้เท่ากับสิบแปด สี่ส่วนเก้าจึงคูณด้วยสอง สองส่วนหกจึงคูณด้วยสาม ได้เป็น แปดส่วนสิบแปด บวกหกส่วนสิบแปด เท่ากับสิบสี่ส่วนสิบแปด ตัดทอนได้นะคะนักเรียน นำสองหารสิบสี่เหลือเจ็ด นำสองหารสิบแปดเหลือเก้า คำตอบจึงเป็น เจ็ดส่วนเก้าลิตรค่ะ
นักเรียนคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำคอรนอมาช่วยในการหาคำตอบเกี่ยวกับการบวกและลบเศษส่วนกันไปแล้ว นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ